เพจฟุตบอล THAILIVE เพจฟุตบอลไทยสำหรับแฟนบอลทุกยุคทุกสมัยเอาใจใส่เรื่องราวข่าวสารเพราะเราเชื่อว่าพลังขับเคลื่อนฟุตบอลไทยจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีแฟนบอลตัวจริงเช่นคุณกับช่วง THAILIVE Talk BALLTHAI โดยวันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรบางกอก เอฟ ซี สโมสรในศึกปุ๋ยรุ่งอรุณลีกไทยลีกสามที่เพิ่งจะสร้างตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์โดยการเปิดบ้านเอาชนะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้าประตูต่อสี่ไปอย่างสุดช็อกสายตาแฟนบอลทัพปราสาทสายฟ้าอย่างมากแต่ก่อนจะรับชมคอนเทนต์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเพจฟุตบอลไทยไลฟ์ทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok เพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเรากันนะครับ กลายมาเป็นประเด็นใหญ่ประจำสัปดาห์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากเกี่ยวกับความพ่ายแพ้ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่ผ่านมาหลังทัพปราสาทสายฟ้าบุกไปพลาดท่าพ่ายกับบางกอก เอฟ ซี ทีมจากศึกปุ๋ยรุ่งอรุณลีกไทยลีกสามโซนกรุงเทพและปริมณฑลที่เพิ่งจะฉลองการคว้าแชมป์โซนไปเมื่อไม่กี่วันก่อนจากการที่พวกเขานะครับถูกทัพกระทิงเพลิงถลุงตะข่ายไปถึงห้าเม็ดและจบลงด้วยความพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสี่ส่งผลให้ทางบางกอก เอฟ ซี กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถยิงประตูใส่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปถึงห้าเม็ดนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรและยังเป็นสโมสรแรกในศึกไทยลีกสามที่สามารถเขี่ยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นให้กระเด็นตกรอบฟุตบอลถ้วยได้อีกด้วยครับ แน่นอนแล้วว่าเหตุการณ์นี้มอบความสุขให้แก่แฟนบอลทัพกระทิงเพลิงที่เลือกตบเท้าเดินหน้าเข้ามาเชียร์ทีมรักถึงสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมดโดยจำนวนรวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ ชีวิตเพื่อเข้ามาให้กำลังใจส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมนะครับทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่พวกเขาได้รับตอบแทนกลับกลายเป็นว่ามันคือความคุ้มค่าที่ต้องใช้คำว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มเช่นเดียวกันกับคุณพอคุณพรทัศน์อมตะวิวัฒน์ประธานสโมสรของบางกอก เอฟ ซี ยังให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเป็นเกมที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของตนเองแล้วครับเพราะนอกจากทัพกระทิงเพลิงจะสามารถยิงประตูใส่ทางทีมเจ้าของแชมป์ไทยลีกได้แล้วนั้นนักเตะของบางกอก เอฟ ซี หลายรายก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจนถูกพูดถึงอย่างมากโดยเฉพาะในรายของดูดูลิมาศูนย์หน้าชาวบราซิลของทีมที่สามารถกดแฮตทริกพร้อมเบียดทางสุภชัยใจเด็ดล้มกลิ้งไปนอนกับพื้นหรือจะเป็นผลงานส่วนตัวของทางเจ้าเช่วิชยพรประสาทแนวรุกวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ระเบิดฟอร์มส่วนตัวมีส่วนร่วมกับ สาม ประตูพร้อมกับการปั่นป่วนแนวรับของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนิดโงหัวกันไม่ขึ้นจนมีโอกาสสร้างความประทับใจให้แก่ทางมาซาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยที่เข้ามาดูเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันและอาจจะมีโอกาสสูงที่จะมีสโมสรบนเวทีไทยลีกติดต่อขอดึงตัววิชยพรประสาทไปร่วมทัพ และแน่นอนล่ะครับคนที่ถูกพูดถึงอย่างมากที่สุดและแทบจะกลายเป็นดาราดังข้ามคืนคงไม่มีใครเด่นไปกว่าการสั่งการวางแผนแก้เกมข้างสนามของโค้ชโดนัทกฤษกรกระสายเงินหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะของบางกอก เอฟ ซี ที่จบหลักสูตร C License ของสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียพร้อมกันได้โอกาสไปศึกษาดูงานโค้ชกับสโมสรเวกดะเซนไดทีมในศึก เจ ทู ของประเทศญี่ปุ่นมาแล้วก่อนจะนำวิชาความรู้กลับมาพัฒนา skill ของตนเองโดยการพาบางกอก เอฟ ซี คว้าแชมป์โซนกรุงเทพและปริมณฑลมาครอบครองได้สำเร็จและทางโค้ชโมมามาดูโฟฟาน่าก็เป็นอีกหนึ่งอดีตนักเตะของทีมที่ร่วมผนึกกำลังร่วมกัน จนสามารถพาทัพกระทิงเพลิงตัวนี้ ประสบความสำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อย่างมากเลยครับ ดังนั้นนะครับ ก็จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การสร้างตำนานบทใหม่ชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ ก็คงจะเป็นการตอกย้ำให้กับ สิบเอ็ด ทีมในรอบแชมเปี้ยนลีกเห็นแล้วว่า ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลของทัพกระทิงเพลิง กับการต้องเดินหน้าบุกลุย เพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกสองให้จงได้ เพราะจากการที่พวกเขานะครับ ได้รับแรงผลักดันความมั่นใจมามากขนาดนี้ ก็คงต้องโปรดระวังกระทิงเพลิงตัวนี้ว่า พวกเขาเตรียมจะสร้างความอันตราย ในการแข่งขันรายการสุดท้ายของฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนครับ และเรื่องราวของ THAILIVE Talk บอลไทยในครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวของนักเตะสโมสรทีมใด พบกันได้กับช่วงเวลาใหม่ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ของสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ